เป็นไงบ้างครับเกมวันนี้วันนี้โค้ชให้ลงนัดแรกด้วย
ก็ต้องขอบคุณโค้ชต้องขอบคุณทุกคนครับเอ่อเกมนี้ก็คือเป็นเกมแรกของผมที่แบบกลับมาเมืองทองในนามชุดใหญ่ ตื่นเต้นมากครับ ก็เอ่อไม่รู้จะพูดอะไรพี่ตื่นเต้นจริงๆครับ
คือก่อนหน้านี้โค้ชโค้ชได้บอกก่อนไหมว่าวันนี้อาจจะต้องลง
อ่าเขาให้ spare ไว้อะพี่แบบเตรียมเตรียมตัวไว้เพราะแบบเพราะมีเซนเตอร์ก็มีผมคนเดียวไงแบบให้แบบให้ดูศึกษาเกมมีสมาธิกับเกมเวลาตอนแบบเอ่อพวกพี่ๆเขาเล่นอะไรเงี้ยครับเผื่อแบบว่ามีโอกาสลงไปก็เอ่อเหมือนแบบต้องทำให้ดีอะพี่แบบต้อง
โค้ชโค้ชบอกอะไรมั่งเพราะว่าตอนนั้นเราลงไปจังหวะสองศูนย์หรือสองหนึ่ง
สองหนึ่งครับ
สองหนึ่งเออโค้ชบอกว่าอะไรบ้างครับ
ก็อืมลงไปก็เหมือนแบบว่าไม่ไม่ไม่ต้องเล่นแบบหน้าประตูอะไรเงี้ยแบบบางบางจังหวะแบบว่าถ้าเคลียร์ได้ก็คือเคลียร์อะไรเงี้ยแบบเล่นเล่นแบบเอาชัวร์พี่แบบต้องการแบบแต้มต้องการแต้มสามแต้มอะไรเงี้ย
กดดันไหมครับเกมเพราะว่าคือมันมันสองหนึ่งแล้วอะ
ใช่ใช่มันมันเป็นเกมที่ใหญ่ด้วยครับเพราะแบบผมก็แบบเพิ่งเคยเล่นด้วยอะไรเงี้ยแบบเอ่อในนามไทยลีกด้วยแบบขึ้นมาในนามสโมสรแบบเมืองทองอะไรเงี้ยมันก็กดดันพี่แต่แบบว่ามันก็ต้องแบบมีสมาธิกับเกมอะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็ลงไปก็ต้องทำหน้าที่ตัวเองให้ดีอ่ะครับ
พอจบเกมเราได้สามแต้มโอเคนะ
โหผมดีใจมากเลยพี่แบบแบบมัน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 ภูมิใจด้วยไงแบบว่ามันมันก็เหมือนเกมแรกของเราแบบว่าแล้วเราเราสามารถเก็บสามแต้มได้ในบ้านอะไรเงี้ยก็แบบก็ขอบคุณแบบแฟนบอลที่แบบเข้ามาเชียร์กันอะไรเงี้ยครับขอบคุณมากครับ
เพราะเราสะดุดมาสองนัดติด
ใช่ใช่ครับ
นัดนี้ปลดปล่อย
ครับผมก็สามแต้มครับในบ้าน
กองเชียร์ช่วยไหมขอบคุณเขาหน่อย
อ่ามีส่วนสำคัญแบบมากเลยครับเพราะแบบว่าแบบได้เสียงเชียร์เสียงอะไรเงี้ยแบบมันก็ทำให้เราแบบมีความแบบอยากที่จะเล่นอยากที่เอาชนะคู่ต่อสู้อะไรเงี้ยครับ
หวังว่านัดต่อๆไปจะได้รับโอกาสแล้วก็ทำหน้าที่ของตัวเองได้ดี
ครับผมก็หวังว่าครับก็ถ้ามีโอกาสก็ทำให้เต็มที่ครับ
ครับ
ครับผม
พี่เชียร์อยู่หนึ่งเสียง
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับเกมขอบคุณมากสวัสดีครับสวัสดี
ครับขอบคุณครับ